แปด อย่างที่ควรรู้สำหรับสาวก HondaCivic Gen สิบเอ็ด ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ มีอะไรกันบ้าง มาลองรับฟังกันเลยครับ
หนึ่ง Civic ในตระกูล Type R ใหม่ จะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ต้องมีการเปิดตัว Type R แน่ รวมไปถึงตัวถังอย่างซีดานหรือแฮชแบ็ก และที่สำคัญที่สุดในตระกูล Type R อาจจะเสริมพลังงานแบตเตอรี่ไฮบริด แต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เกี่ยวกับ Type R ในครั้งนี้ เพียงแค่มีข่าวลือว่าสามารถใช้เทคโนโลยีไฮบริดได้แค่นั้นเอง สอง จะไม่มี Civic Coupe หรือทาง Civic สองประตูแล้ว ในขณะที่ตระกูล Type R ได้รับความนิยมอย่างเสมอมา แต่ยอดขายของคูเป้ชะลอตัวและไม่คุ้มทุนในการผลิตนั่นเอง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้า Civic Coupe หยุดการผลิตในสหรัฐอเมริกาครับ สาม Civic Hatchback ใหม่ที่จะถูกสร้างขึ้นครั้งแรกจะเป็นการสร้างขึ้นที่สหรัฐอเมริกา และจะถูกสร้างที่โรงงานของ Honda ที่รัฐอินเดียนาครับผม สี่ HondaCivic ใหม่จะถูกอัปเกรดระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดของทาง Honda ณ เวลานี้ และยังไงก็ตามยังไม่หยุดการพัฒนาเรื่องระบบความปลอดภัยไว้อย่างแน่นอนครับ รอติดตามได้เลยครับ ห้า จะมีแผงหน้าปัดที่เป็นแผงเรือนไมล์แบบ Full Digital ซึ่งเป็นครั้งแรกของ HondaCivic ที่จะมากับแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบ หก จะมีสีใหม่เปิดตัวแน่นอน และอย่างที่เราได้เห็นจากภาพหลุดสีส้มพระอาทิตย์ที่เป็นพลังเพลิงอันงดงาม จะเป็นสีใหม่ที่จะทำการเปิดตัวของ HondaCivic จะมีความหรูหราเน้นความสปอร์ต ที่จะมาพร้อมกับ HondaCivic Gen สิบเอ็ด นี้อย่างแน่นอนครับ เจ็ด Civic ใหม่มีการออกแบบเพื่อปรับปรุงทัศนวิสัยในการขับขี่ ทีมออกแบบของ Honda ได้ทำการย้ายเสาหลังคาจากด้านหน้าไปไว้ที่ด้านหลัง โดยให้สัมพันธ์กับผู้ขับขี่ โดยวางตำแหน่งให้เหมาะสมมากขึ้น ทั้งนี้พวกเขายังย้ายกระจกมองข้างให้ลงมาอยู่ที่ประตู เพื่อให้มีการมองเห็นและการขับขี่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ และ แปด จะถูกออกแบบช่องระบายอากาศที่ถูกซ่อนอยู่ใต้รังผึ้ง สิ่งที่คุณสังเกตเห็นเกี่ยวกับการตกแต่งภายในของ HondaCivic คือช่องระบายอากาศ ซ่อนอยู่ภายใต้ตาข่ายรังผึ้ง มันทอดยาวไปถึงแผงหน้าปัด และเป็นการออกแบบไปตามปรัชญาการออกแบบ Man Maximum และ Machine Maximum หรือ เอ็ม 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 ใหม่ของทาง Honda นี่เองครับ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากเว็บไซต์ของ civic สิบเอ็ด from dot com เปิดเผยว่า HondaCivic Gen สิบเอ็ด ใหม่ ได้รับการยืนยันจะมาพร้อมกับขุมพลังเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร และเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองครับ
Sorry ass D J.
รถที่นี่รับประกันมือเดียวไมล์แท้ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์ อย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดกดตามนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาที่เราลงคลิปดีๆใหม่ๆเราจะได้มาเติบโตไปด้วยกันเป็นคนแรกนะครับ
You can get some.